โอเคครับก็สวัสดีชาว Free Fire ชาวคอนท่าชาวบีบีชาวไฟแบงค์แล้วก็ชาวเลสตี้แล้วก็ชาว SoYed ทุกคนกันด้วยนะครับแล้วก็ชาวโซเยอร์แล้วก็สวยมากใต้ตีนนะครับแล้วก็ชาวสาวบางโพสายเขียว ใครไม่เขียวแต่
อ่ะใช่โอเค
ใครไม่เขียวแต่หลังเขียวละกันแหละ
ไม่เขียวไม่เขียวไม่เขียว
หน้ามึงนะมึงมึงลอง
กูไม่เขียวกูไม่เขียวไง
กูรู้มึงไม่เขียวแต่มึงม่วงไงเยี่ยวมึงกับม่วง
ไม่ม่วงครับ
ทุกคนลองสังเกตดิทุกคลิปอะที่มีพี่หลังอะทุกคนเลยจะคอมเมนต์ว่าพี่หลังเพิ่งเติมมาเหรอเพิ่งเติมมาเหรอมึงได้เติมไหม
ไม่
โอเคสุดยอด
ก็ไม่ได้เติม
โอเคอะไรโอเคกูเชื่อก็ทุกคนอะขอผมมาบอกว่าอยากให้ผมรีวิวรถอีกรอบนึงตอนทำเครื่องเสร็จผมก็ตอนนี้ทำเครื่องเสร็จแล้วเดี๋ยวผมพามาดูอะไรไอ้ฝรั่งมาพามาดูดิ
เออรีวิวดิรีวิว
สภาพนอกรีวิวไปแล้วแต่ก็มีมีเปลี่ยนอันนี้ใหม่เปลี่ยนล้อใหม่เปลี่ยนอะไร
เออไหนไหนมึงมึงอัปเดตอะไรมาบอกคนดูดิ
นะ
เออคนดูถามอัปเดตอะไรมาเงี้ย
มี มีอันนี้ครับผมฝาเดโทน่าเปลี่ยนใหม่นะครับผมแล้วก็จะเป็นล้อ ล้อแล้วก็โช้คโชว่า แล้วก็จะเป็นท่อนะครับเพิ่งทำเครื่องเสร็จนะครับผม
โชคโชว์ว่าแท้ชัวร์เทียม
แท้ครับแท้
ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้หมื่นสองครับผม นี่เป็นท่อเฮงนะครับ
ท่ออะไรท่ออะไรบอกเขาไป
มือหนึ่งมือสองครับเนี่ย
ท่อท่อนายเฮงสุพรรณนะครับผม
อ่า
สปอนเซอร์เข้าได้นะพูดถึงนะ
กูอยากรู้โชคมือหนึ่งมือสอง
มือหนึ่งไม่ใช่แปดครับไอ้แปดมือสองไม่ได้แขวนนะ นี่พูดจริงๆ ก็วันน่ะผมอะจะให้พี่หลังอะเป็นคนขับกูแต่กูจะไม่ขับนะกูให้มึงขับนะ
เออเออเออให้ให้กูขับไง
แบบเด็กแว้นเลยมึงก็เคยเป็นเด็กแว้นเก่านะ
รู้ได้ไงเอารู้ได้ไงอ่ะ
กูเคยดูรูปมึงที่พี่คิงถ่ายถ่ายคลิปลงอ่ะกูเคยดูอยู่
ไม่ไม่
ที่มึงแบบนั่งหน้าแล้วเพื่อนนั่งหลังอ่ะแล้วถือเพื่อนถือสีอะดีม่วงอ่ะกูจำได้เลย
ไม่มีควาย
มีมี ก็ผมอ่ะจะให้ไอ้หลังขับนะครับผมหุ้ย
รถรถแรงไหมน่ะ
ฮะ
แรงงั้นน่ะ
ผมผมบอกนะ รถผมอ่ะลูกหกสิบเจ็ดชักห้า เรื่องจริงอ่ะเดี๋ยวกูสตาร์ทให้ฟังหกสิบเจ็ดชักห้า
ลูกลูกเท่าไหร่นะ
โอ้โห
อ่ะมึงดู
รถสนาม
อ่ะอ่ะมึงลองสตาร์ทสตาร์ทไม่ลงมึงลองสตาร์ทสตาร์ทไม่ลง
อ่ะกูให้มึงสตาร์ทก่อนทีหนึ่งงานแต่กูรู้เลยกูรู้เลย อุ้ย
เอาดิลองสตาร์ทดู ลองสตาร์ทดูอ่ะทุกคนดูนะ มึงขยำขย่มเลย เขาจะเสียหน้าจริง เสียหน้าจริงทุกคนดูดูดิ ดูดิดูรถขยับอ่ะ
มันแปลว่าอะไรรถรถขยับมันแปลว่าอะไร
รถรถแรง หกเจ็ดชักห้าผมเดี๋ยวผมเบิ้ลให้ฟัง
รถแรงฮะ
นี่พอ ก็เสียงรถจะประมาณนี้นะครับผมก็หกเจ็ดนะครับอย่าคิดมากแต่ถ้าฝากถึงพวกปาจีนแล้วก็สอดจอแบงค์นะครับผมไอเชี่ยปาล์มไอตีไอเจมเอ็นทีอะไรอย่างเงี้ยครับฝากฝากฝากถึงนะครับอยากโดนบอกไปได้อยากโดนเสิร์ฟปะ
โดนอะไรโดนเสือก
อยากโดนเสิร์ฟอะ
โดนแข่งรถกันเงี้ยนะ
เออเอาดิ
โอ้
ท้าเลยท้าหัวทองแก๊งหัวทองด้วย
เหี้ย เอาแก๊งหัวทองด้วยเหรอ
เออรู้จักไหม
กูนี่ไงแก๊งหัวทองเนี่ย
ไม่ใช่
โอเคอ๋อคนละแก๊งกันเลยโอเค
สอจอแบงค์ใช่สอจอแบงค์นะครับผมโอเคกูไม่อยากพูดมากละแต่ถ้าพัทยาเหงาอยากโดนเสิร์ฟแค่นั้นแหละไม่พูดเยอะ
โอเค
ไปได้โชว์ติดก่อนดิ
ให้กูโชว์สเต็ปแล้วนะ
เอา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 ที่มึงเคยเป็นเด็กแว้นมาก่อนซึ่งแว้นออกทุกคืนอ่ะ พาสาวซ้อนท้ายอะเมื่อก่อนอะ ที่มึงเคยทำอะ
ไม่เคยทำครับก็เคยแว้นก็เคยแว้นอยู่ครับเคยแว้น
เดาไป น่ะตอนนั้นกล้องมันก็พูดดีน่ะ
ถ้ากูเคยแว้นกูก็เคยแว้นกันแต่ไปรักษาไม่จริง
เอาดิไหนไหนโชว์โชว์ดิโชว์ดิกูให้กูให้เต็มที่เลยวันนั้นกูให้เต็มที่เลย
สตาร์ทมือได้ไหมเนี่ย
สตาร์ทได้ครับ
โอเคเดี๋ยวเราสตาร์ทเลย
มือหนึ่งได้ให้ล่า
ได้ เจอกูผ่านเจอเจอกูผ่าน
เด็กแว้นเก่าได้ สกอยหัวทองไอ้เหี้ยสกอยหัวทอง หนึ่งสองสาม
รถแม่งโคตรกากอ่ะ
ไม่กากไม่กากไม่กาก
กากไหม
ไปเถอะเออไปหน้าหน่อยไปหน้าหน่อยไปหน้าเป็น
บอกตัวเมื่อกี้นี่มันเป็นไรแล้วมันมันสะดุดอ่ะ
ฮะ ไม่มึงมึงขับไม่เป็น
โอ้ยเฮียรถอย่างงี้เป็นขาขับในเมืองในเมืองเลยเฮียเจอเขาตำตูดตายหมดเฮียแก
เฮ้ยเนี่ยกูถ่ายคลิปอยู
กูก็รู้เลยกูไม่ได้ให้เสียหน้าแต่มึงก็ไปไล่ให้รถมันดีก่อนค่อยเอามาขับไอ้เฮีย
่ ไม่มันได้มันแช่มันยังได้ไม่จบไอ้เหี้ย รถมันขับได้อยู่
เออ
น่ะแล้วพอต่อท้ายคลิปนะมันก็พูดให้กูเสียหน้าอีกอะ
มึงก็เสียไปมึงก็ยอมเสียป่ะ
เดี๋ยวกูขับไปดูอะกูขับไปดูไอ้สัตว์กูขับไปดู
อ๋อคนดูเราดูนะถ้ามันขับไม่สะดุดกูยอมโดนกระทืบเลยคนดูมึงเนี่ยเป็นแสนคนเนี่ย
เอางี้
เออ
ถ้ากูขับไม่สะดุดกูขอกูขอมึงอยู่ตรงนี้แล้วกูเบิ้ล เอาไหม
เออเอาดิ
เอาดิ
แล้วออกแบบกูเลยนะ
เออ
เออกูออกล้อไม่ดิฟก็ดีนะไอ้เหี้ยเมื่อกี้ แม่งล้อเกือบดิฟอ่ะ
ร้อยเก่าไอ้เหี้ย
ดีนะดูแม่งน้ำมันสะดุด
ไม่ขับละสัตว์ท่อดังเกิน
โอ้
ท่อดังเกิน
โห ไอ้เหี้ยคิดว่าอยู่ทุ่งหญ้าสวรรค์ไอ้เหี้ยแม่
ไม่ ทุกคนครับเดี๋ยวว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยรถผมรถผมยังยังไม่พร้อมมึงบอกคนดูไปดิรถจะไม่พร้อม
คนคนดูเขารู้แล้วแหละคนดูดูสภาพรถแม่งดิผมออกเมื่อกี้เนี่ยน้ำมันโคตรน้ำมันแม่งเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้มึงอ่ะ
น้ำมันหนาหัวฉีดใช่ไหม
ใช่หัวฉีดไอ้เหี้ย
เออ ใช่เป็นที่หัวฉีดเดี๋ยวเป็นหัวฉีดนะครับผมก็รถก็ขับได้แล้วแต่ครั้งเนี้ยดันไปเขื่อนขุนด่านอะไม่พัง
สะดุดไหม
ไม่สะดุด
เอาทำไมตอนนี้สะดุดแหละ
เครื่องเย็น
เครื่องเย็นใช่ไหมอ๋อ
ใช่เครื่องเย็นน้ำมันหนาด้วยเพราะแล้วผมเติม อี แปดห้า นะผม
อ๋อ
น้ำมันเลยหนาเดี๋ยวจะเปลี่ยน
น้ำมันนี่แรงนะ
ฮะ
น้ำมันนี่แรงขึ้นนะ
แรง
กี่เปอร์เซ็นต์บอกคนดูไปเลย
บอกเขาบอกถ้าถ้าองค์ฟากูด้วยถ้ามึงไปปั๊มอ่ะมึงบอกเขาเลยพี่ครับเอาขิงกับน้ำลายเต็มถังครับบอกเขาไปเลย
ทำไมวะ
ขิงไงขิงน้ำขิงเต็มถัง รู้จักไหมเนี่ย
ไม่รู้จัก
รู้จักแต่กัญชานะไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮียคุยกันกันไม่รู้เรื่องเลยเฮ้ยแม่ง
เอางี้ เมื่อกี้เมื่อกี้กูรู้เมื่อกี้กูรู้ความในใจมึงเมื่อกี้มึงแบบอยากให้กูเสียหน้าไงเมื่อกี้แกล้งกูใช่ไหมแต่รอบนี้มึงเอาจริงใช่ไหม
ได้แต่ต้องมาดิอ่ะถึงพึ่งนะกลัวจริงนะถ้ามันสะดุดกูว่าไม่รู้นั่นแหละ
ไป ไม่มึงก็ไม่ต้องทำให้สะดุด
เออกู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 ฟังกูไอ้เหี้ยออกมันก็ต้องออกอย่างนั้นอยู่แล้วไอ้เหี้ย
อะไรอ่าอ่าดู อ่าดูทุกคนดูทุกคนดูครับรอบเดียว นั่นน่ะ
ไอ้กูขออีกกระปิดอีกรอบนึงดิอีกรอบนึงขอขอรีวิวอีกรอบนึง
น่ะ พอพอพอมันไม่เสียหน้ามันก็จะทำให้กูเสียหน้าเนาะ
ไม่ใช่ก็มันจะได้เทสไง
อ่าดูนะอ่าดูนะดูนะ
อ่าอ่าดิ อีกรอบนึงสุดท้ายละ
พอแล้ว เฮีย
รีวิวคนดูดูไง
เอาดิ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 ฝรั่งหัวดองในสายบ้านดิ เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าแว่นอะไรรู้ไหม แว่นหมอบ
เดี๋ยวไม่แสบตาไงฮะ
ไอ้แถมไม่ตรงแถมไม่ตรง
เฮ้ย รถไม่ขับ
โอ้โห
รถรถมึงอ่ะไอ้
ไม่มึงเบิ้ลหน่อยดิมึงเป็นไหมอ่ะ
พังหลังไปกูไม่พังไงไอ้เหี้ย
มันบอกมันขับเป็น เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว้าว เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเยี่ยหลัง มาเขียนนะ เอาเดิน ออกมาไหม
ฮะรถมาแรงไหมกูอยากรู้คันเนี้ย
ถ้าถ้าตรงๆนะ
เออ
แรง
แต่มันสะดุดมึงต้องไปแก้เรื่องนี้เรื่องที่มันสะดุดอยู่มึงต้องไปแก้มันถึงจะแรงกว่านี้
ไม่ ฟังนะ
เออ
ที่มันสะดุดอะเพราะว่าอะไรรู้ไหม
เออเพราะอะไรอ่ะ
รถน้ำมันหนาเครื่องเย็นต้องวอร์มเครื่องก่อนประมาณสักสิบนาทีแต่ในเราเราเพิ่งสองสามนาทีเอง
อืม อ๋อนี่มึงรีบ อ๋อมาทำคลิปเลยฮะ
ใช่
อืมว่าแล้วแม่งมาเลยอ่ะ
มันก็ทุกคนก็ต้องเข้าใจนะครับผมแต่เมื่อกี้มึงออกตัวถือว่าถือว่ายังไม่เป็นถือว่ายังยังไม่ผ่าน
มันสะดุดอย่างนั้นเมื่อกี้กูขับยังไงไอ้เหี้ยมึงไม่ทันอินไม่เหี้ยอะไรมาเลยมึงไม่สตาร์ทไว้สักสิบนาทีอ่ะ
เจเตอร์รัดองรัดอินนะ
ไอ้เหี้ยสกอยเก่าไอ้เหี้ยกูรู้แล้ว
ไอ้เหี้ยใครมันก็ต้องผ่านประสบการณ์เส้นทางนี้มาทั้งหมดเลย
แล้วตอนเขียวรันอินนะ
ไม่ไม่รันหรอกอันนี้ลงสนาม
<laughs>
ไปดิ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 
เลยเหี้ย อันนี้ลงสนามเลยอ่ะ
เอางี้
อืม
กูเบื่อเว็บละเดี๋ยวกูยกไปป้ายดู
คันนี้คันนี้ยกไม่ได้นะบอกคุณดูไปก่อนนะ
คันนี้ยกยกได้ครับแต่กูยังไม่อยากยกดูเว็บป้ายกูมึงดูนะครับผม
โอ้
ถ้าถ้าถ้าดิวดูคลิปนี้ก็อย่าว่าผมนะครับทำเพื่อคนดูไงผมรักคนดูไง
จะล้ม
เป็นเด็กแว้นเก่าด้วย
เอาเลย เฮ้ยแม่งโคตรเอา อีกทีอีกทีอีกที เย้ โตเกียวดิฟอะ
ไม่ไม่รีวิวเว็บบ้านหรือรีวิวเว็บไม่ดีเนี่ย
มันเอารถดิวมาถลุงเนี่ย
แค่นั้นแหละ ฝากไว้ให้คิด แค่นั้นแหละ
กูบอกดิวด้วยว่ามึงเอารถเขามายกหน้า
กูฝากไว้ให้คิด
กูบอกก็จริงไม่กูบอกก็จริงว่ามึงเอารถเขามายกหน้าไม่ไม่กูบอกกูด้วยไอ้เหี้ยรถเขามายกหน้าอย่างเงี้ย
กูฝากไว้ให้คิด กูฝากไว้ให้คิดแค่นั้นแหละไม่มีใครทำแบบกูได้
เขาด่าแน่กูบอกเลย
ไม่มีใครทำแบบกูได้
คนดูไปบอกดิวด้วยมันเอารถดิวมายกหน้า
โทษครับเมื่อกี้เป็นไงบ้างพี่จ๊อบ
หล่อเท่ดี
เซียนไหม
สาวกรี๊ดเลยอะ
บอกแล้วผมผมมาเป็นแว้นเก่าแต่ผมแค่แบบผมอยากโชว์ skill เยอะไง
วันหลังให้หลังมายกล้อดีกว่า
เออ
แต่ขอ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 ไม่น้ำมันสะดุดนะ
แต่เอาจักรยานนะ เดี๋ยวเออเออเออ
เอออะไร
ก็ฝากถึงแบบพวกรถแรงอะไรเงี้ยครับผมฝั่งขอนแก่นกับปาจีนนะครับฝากเจอได้นะผมก็เมื่อกี้ผมผมก็ทำเล่นๆนะครับผมโชว์ skill นิดหน่อยนะครับผมแต่ดูก็ไม่ว่าหรอกเนาะก็โอเคครับเราคลิปก็จะประมาณนี้แหละไม่มีอะไรมากหรอกรถผมตอนนี้ถ้าจริงๆนะรถผมห้าเก้าชักห้านะครับผมไม่แดง แต่พร้อมดัน
อย่าเด้อ
แค่นั้นแหละฝากไว้คิด
แรงไหม
ฮะ
มันแรงไหม
แรงน้ำลายไม่แรงรถ
เติมน้ำมันอีกบอก
เติมน้ำมันหรือเติมน้ำลายน่ะ
เติมขิงแม่งไอ้เหี้ยขับไปมีแต่ขิงกันอะรถกูแรงกว่ารถกูแรงกว่าไอ้เหี้ยเหมือนเก่งอะ ก็โอเคครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะปิดคลิปไปหน่อยดิ
ก็ เจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้าคลิปนี้ขอแบบว่าขอกราบสวัสดีคนดูด้วยนะครับ
แค่เนี้ย
พอดีว่าต้องไปแล้วอะ
แค่เนี้ย
เออไม่ให้กูตอบบอกเขาไงอะ
ก็โอเคครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามช่องหลังบางโพด้วยนะครับผม
เฮ้ยเสื้อคอโคตรยืดอีกแล้ว โอ้แม่งไอ้เหี้ยไม่ฟังเลย
แล้วก็ ช่องช่องพี่หลังนะครับแล้วก็ติดตามเฟซผมได้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้แหละถ้าเด็กแว้นก็ขอโทษได้นะครับผม พอดีผมก็ไปจิตใจชีวิตผมละตอนกลางคืนผมก็ออกทุกคืนครับผมแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยออกละเพราะว่าโควิด โอเคครับไว้เจอกันบ๊ายบาย